การเข้ายึดครองกรุงคาบู เมืองหลวงอัฟกานิสถานแบบง่ายดายของกลุ่มตาลิบัน เมื่อ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในอีกมุมหนึ่ง ก็สะท้อนถึงความล้มเหลวของกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ที่ทุ่มงบประมาณเพื่อสร้างกองทัพของอัฟกานิสถานตลอด ยี่สิบ ปีที่เข้าควบคุมพื้นที่ จากรายงานของสำนักข่าว เอ เอฟ พี ได้ระบุถึงปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้สหรัฐไม่สามารถสร้างกองกำลังที่แข็งแกร่งได้ ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากอาวุธที่ทันสมัยเกินไป โดยสหรัฐได้ทุ่มเงินถึง แปดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อหวังสร้างกองทัพอัฟกานิสถานให้ทันสมัย ทั้งให้ยุทโธปกรณ์ อาทิ เครื่องบิน โดรน ยานยนต์หุ้มเกราะ กล้องมองกลางคืน และเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ Black Hawk รุ่นล่าสุด แต่ปัญหาก็คือกำลังพลจำนวนมากกลับไม่รู้หนังสือ และปัญหาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ จนยุทโธปกรณ์ล้ำยุคเหล่านั้นก็กลายเป็นสิ่งที่เกินกำลังความสามารถของกองทัพ ลอยด์ ออสติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเคยบอกว่าจะช่วยฝึกอบรมกองทัพอากาศเสมือนจริงผ่านระบบซูม หลังจากถอนกำลังทหาร แต่ก็ดูจะเป็นเรื่องมายา เพราะฝ่ายอัฟกานิสถานจะต้องมีระบบคอมพิวเตอร์ หรือสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ดีเสียก่อน นอกจากนี้กลาโหมยังคุยถึงความได้เปรียบของกองกำลังอัฟกานิสถาน มีตำรวจและทหารรวมกันถึง สามแสน นาย ขณะที่ตาลิบันมีนักรบเพียงแค่ เจ็ดหมื่น คน ซึ่งศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายของโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ก็เชื่อว่าเป็นการแต่งตัวเลขสูงเกินจริง โดยชี้ถึงตัวเลขที่แท้จริงเมื่อตัดส่วนปีกย่อย และทหารอากาศอาจมีทหารอัฟกันที่ได้รับการฝึกเพื่อสู้รบเพียงแค่ เก้าหมื่นหกพัน คน ขณะที่กองทัพอัฟกานิสถานยังเจอปัญหากำลังพลหนีทัพจนเป็นเรื่องปกติ ทำให้ต้องมีการสับเปลี่ยนกำลังใหม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกปี นอกจากนี้พลันที่สหรัฐประกาศแผนถอนกำลังทหารในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็โอนความรับผิดชอบเรื่องเงินเดือนทหารกลับไปยังรัฐบาลอัฟกานิสถานทันที ทำให้ทหารหลายนายพากันอดครวญผ่านสังคมออนไลน์ถึงการไม่ได้รับเงินเดือนมาแล้วหลายเดือน แถมบางหน่วยยังไม่มีเสบียงแม้กระทั่งกระสุนให้ จึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กลุ่มตาลิบันสามารถยึดหัวเมืองต่างๆ ลามจนถึงกรุงคาบูและยึดครองอัฟกานิสถานได้อย่างง่ายดาย